พวกเขาหน้าตาดีใช้ได้กันหมด หม่อมฉันอยากได้หมดเลย
เหลวไหล
เสด็จพ่อ นี่คือขนมเกาลัดของโปรดของพระองค์ที่หม่อมฉันนำมาจากตำหนักฉางเล่อไหมคะ ลองชิมดู
คันทีฝู สิ่งนี้ไม่ตรงตามธรรมเนียมนะขอรับ
หุบปาก นี่ถือเป็นขนมอบที่องค์หญิงทำมาถวาย
ฝูไหลหัวหน้าผู้ดูแลขันที
อ๋อ
โปรดอภัยด้วยพระยาค่ะองค์หญิงเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้กฎระเบียบ รีบออกไป
อร่อยได้ไหมคะ ลองชิมสิ
ได้ พ่อจะลองชิมดูนะ อืม หรงเอ๋อมีน้ำใจจริงๆ
เหตุใดวันนี้เสด็จพ่อถึงได้อารมณ์ดี เรียกหม่อมฉันมาเสวยด้วยเพคะ
ฝูไหล
เข้ามาได้ องค์หญิงลองทอดพระเนตรดูสิพะยะค่ะ คนแรกหลูอุ๋ยบุตรของหลูถิงเวย โหนิ่งกัวรัชทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งกงโหพระราชทานคนที่สองหยางเฉียนได้รับตำแหน่งแม่ทัพน้อยขั้นหนึ่งบุตรรองของผู้บัญชาการหยางเย่ผู้คุมการแว่นแคว้นพิชิตแดนตะวันตกคนที่สาม ชุยอี้หลาง บุรุษมากฝีมือที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่
คิดไม่ถึงว่าจะเหมือนกับเมื่อก่อนทุกประการเลย
คนที่สี่เผยเหวินเซวียนผู้ที่ได้รับการแนะนำเป็นอันดับหนึ่งในราชสกหยงหนิงปีที่ ยี่สิบสอง บุตรของเผยหลีจืออดีตรองเจ้ากรมพิธีการ
ที่คุณมาก็มาจนได้ไม่ว่ายังไงก็ไม่อาจเลี่ยง เสด็จพ่อ
อ๋อช่วงนี้ในราชสำนักต่างคุยกันเรื่องพิธีสมรสของเจ้า ข้าเองก็เห็นว่าเจ้าถึงวัยที่ควรออกเรือนแล้วก็เลยเรียกเจ้ามาลองดู คุณชายทั้งสี่คนนี้มีที่ถูกใจหรือไม่
เออ
เป็นยังไงไม่มีที่ถูกใจสักคนเลยเหรอ นี่ข้าตั้งใจคัดเลือกมาให้เจ้าเลยนะ เจ้าก็เลือกที่ถูกชะตามาสักคนเถอะส่วนเรื่องอื่นข้าจะจัดการให้เจ้าเอง
เหมือนเดิมทุกประการ ข้าก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในการทำให้ตระกูลขุนนางสมดุลกันของเสด็จพ่อเท่านั้นไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่มีที่ถูกใจเพคะหม่อมฉัน เอ่อก็แค่คิดว่า พวกเขาหน้าตาดีใช้ได้กันหมดหม่อมฉันอยากได้หมดเลย
เหลวไหล
เอ่อ ออกไปก่อนเถอะไป ทูลลาฝ่าบาท
หากเป็นอย่างที่เจ้าว่าจริง เช่นนั้นในภายภาคหน้าฎีกาของเราขุนนางคนสำคัญ คงจะเยอะจนฝังตัวข้าได้แล้วมั้ง
เสด็จพ่อ หม่อมฉันก็แค่ล้อเล่นเท่านั้น อย่างนั้นพระองค์ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการแต่งงาน คือนิสัยไม่ใช่รูปร่างหน้าตาใช่ไหม เช่นนั้นหม่อมฉันแค่ดูอย่างเดียวดูไม่ออกหรอก ไม่สู้เอาอย่างนี้ดีกว่า พระองค์ให้หม่อมฉันปลอมเป็นหญิงสามัญชน แล้วเรียกคนเหล่านี้มาพบปะพูดคุยกันหน่อยฟูมฟักความรู้สึกที่มีต่อกันล่วงหน้า ทางที่ดีที่สุดคือพาหม่อมฉันออกไปเที่ยวนอกวังได้บ้างเออได้ยินมาว่าเป็ดย่างหอลิงหลงอร่อยที่สุด
อืม
ดอกท้อวัดฮู้กัวก็งดงามนัก
พอแล้วพอแล้ว สรุปเจ้าจะไปพบราชบุตรเขย หรืออยากออกไปเที่ยวนอกวังกันแน่
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อรับปากหม่อมฉันเถอะนะ เสด็จพ่อ นะเสด็จพ่อเสด็จพ่อ
เออ
อีกอย่างใกล้ถึงงานเลี้ยงวสันตฤดูแล้ว
เช่นนั้นก็ถือโอกาสเจอกันที่งานเลี้ยงไปเลยสิ เชิญคุณชายทั้งสี่มาให้หมด เจ้าจะได้พบปะพูดคุยกับพวกเขาด้วย
อืม
ทำไมกัน เจ้ายังกังวลใจอะไรอีกเหรอ
หม่อมฉันคิดว่า หากแค่เรียกพวกเขาสี่คนมาเกรงว่าจะเด่นชัดเกินไปมิสู้เรียกทายาทตระกูลขุนนางมามากหน่อย คนเราจะดีหรือไม่ดีก็ได้มาจากการเปรียบเทียบนี่นะ คุณชายมากมายขนาดนั้นมายืนเรียงกันใครดีไม่ดีหม่อมฉันมองปราดเดียวก็รู้แล้ว เสด็จพ่อคิดว่ายังไง
อืม นับเป็นความคิดที่ดี <laughs> เจ้าเนี่ยแผนการพิเรนมากมายนักนะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
<laughs>